ช่องเย็น แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวโมโกจูน้อย สวยมาก จะไปช่องเย็นนะครับ
เดี๋ยวชิดขวาด้านหน้าชำระค่าเข้าก่อนนะคะ
ครับ ชิดขวา
ไปกลับใช่ไหมคะ
ไปพักค้างคืนครับ กางเต็นท์ที่ช่องเย็น
อ๋อ ไปพักเราจะติดประกันอุบัติเหตุไปให้ด้วยนะคะ คนละ10 บาทค่ะ
ได้ครับ
เป็น130 บาทนะคะ
ครับ
ข้างบนมีตัวแมลงตัวคุ้นนะคะ แนะนำให้น้องติดสเปรย์ไป
สเปรย์เท่าไหร่ครับ
ขวดละ60 บาทค่ะยาหม่องเป็นตัวรักษาสเปรย์เป็นตัวป้องกันค่ะของ มันจะเยอะค่ะ ตัวเนี้ย
เอาสเปรย์ขวดหนึ่งครับ
สเปรย์จะเป็นกลิ่นตะไคร้ค่ะ มันจะป้องกันได้ดีกว่าซอฟต์เจลนะคะ
ครับ นี่อันนี้เราก็ มาลงทะเบียนตรงทางเข้าก่อน แล้วก็เราก็ได้บัตรเข้าอุทยานมา แล้วก็บวกประกันอุบัติเหตุคนละ10 บาท แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอาเนี้ยไปลงทะเบียนที่จุดบริการนักท่องเที่ยวอีก9 กิโลไป ไปลงทะเบียนที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนตรงนี้ อันนี้เรามาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนขึ้นช่องเย็น เราก็ต้องมาลงทะเบียนตรงนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะกลับหรือไปนอนครับ
ไปนอนช่องเย็นครับคืน
ได้จองพื้นที่จองอะไรมาไหม
จองครับ
ขอดูหลักฐานในการจองครับ แล้วก็ลงทะเบียนครับแม่
ครับผมนี่ครับ นี่ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้ใบผ่านอันนี้มาไปยื่นตรงทางเข้า แล้วก็ใครจะมากางเต็นท์ที่ช่องเย็นอ่ะ แนะนำว่าให้ลงทะเบียนมาก่อนเพราะว่าเขาจำกัดนักท่องเที่ยวแค่30 คนที่จะกางเต็นท์ข้างบน ไป ถามพี่เขาก่อนต้องเอกสารนี้เราต้องไป
เอกสารต้องไปยื่นที่ไหนคะ
ป้ายลง อีก 28 กิโลเมตรทุกคน กว่าจะถึงช่องเย็น นี่เราก็จะไต่ระดับขึ้นเขากันแล้วนะ ทุกคนดูดิ โห ธรรมชาติมาก นี่ทุกคน ไปอย่างเงี้ยทางแบบธรรมชาติมากเลยนะแล้วแบบมีสัญลักษณ์ของเมืองกำแพงเพชรด้วยนะเยอะมากกล้วยไข่เต็มสองข้างทางเลยอะ เป็นดงอะ ช้างที่นี่คือแบบไม่ต้องอดกล้วยไข่เยอะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่นี่เลยจุดชมวิวกิ่วกระทิง จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะแบบมาชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้นะ ดูดิ โหยังสวยอะ ทุกคนเดินทางต่อ ไปช่องเย็นอีก10กว่ากิโลจากจุดชมวิวกิ่วกระทิง ช่องเย็น แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวโมโกจูน้อย โอ้ สวยจังเลย โห ไกลสุดลูกหูลูกตา
อืม แหละ
ที่เมื่อคืนพี่ยังไม่มีอาการแบบ
ปิดไมค์ก่อน
โอ้ช่องเย็น ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงลานกางเต็นท์ช่องเย็นอุทยานแห่งชาติแม่วงก์กันแล้วนะทุกคน เย็นสมชื่อจริงๆ เย็นตลอดทั้งวันเลย วันนี้มีลมเบาๆนะ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ20กว่าองศา 22 แต่ว่าตัวคุ้น วันนี้ก็ยังไม่ค่อยเจอนะ ตัวคุ้นก็เยอะอยู่ วิวดีเฮ้ยเสียงนก
อืม
ถ้าไม่ยังไม่บังนะจะเห็นพระอาทิตย์ตกตรงเนี้ยโคตรสวยเลย
อืมจริง แม่ง
เนาะ
คนบาป
<laughs>
บ้าแล้ว
นี่ไงตากกำแพงเพชร
อุ้ยมันไม่เห็นคำว่าตาก
ยืนระหว่างตากกำแพงเพชร
ช่วยอะไร
สรุปเราเอาที่กางเต็นท์ตรงนี้นะฮะโอเค ไปขนของก่อน เสร็จแล้วทุกคน เหนื่อยเอาเรื่องพาไป เดี๋ยวต่อไปก็กางเต็นท์ตรงนี้ เสร็จแล้วฮะเต็นท์ของเรา เหนื่อยเอาเรื่องเลย โอเคเดี๋ยวไปขนของมาแล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนอากาศดีนะ ลงทีเดียวเลยแล้วกันนะ อันนี้จะพาไปดูห้องน้ำฮะนี่ห้องน้ำอยู่บริเวณนี้ เนี่ยห้องน้ำสะอาดใช้ได้ นี่นะ ดูคนมากางเยอะเลยนะเกือบเต็มลาน ดูสิ เพียบ สวยมาก สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะทุกคน เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะเข้านอนแล้ว ก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ตอนแรกว่าจะถ่ายดาว แต่ คืนนี้ดูแล้วก็คงไม่มีดาวหรอกเพราะว่าฟ้าปิดเมฆเต็มท้องฟ้าเลย ก็เห็นพระอาทิตย์ไม่เห็นตกเป็นดวงหรอก เห็นแบบแสงแดงๆ แต่ว่าสวยอยู่ แต่ตอนเนี้ยฝนเริ่มลงเม็ดกับตัวคุ้นนี่ ตัวคุ้นเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวไปนอนละฮะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ว่าจะรีบตื่นแต่เช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวไปนอนแล้ว โอเค ราตรีสวัสดิ์ ตอนนี้เรากำลังจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่กิ่วกระทิงกันฮะทุกคน ไอ้ฟ้าเริ่มสว่างแล้วไปฮะ รีบไปเดี๋ยวไม่ทันดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าต้องไปลุ้นหน้างานว่าจะมีพระอาทิตย์ไหม โอเค ไปกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวกิ่วกระทิง
ทิวกระทิง
เดี๋ยวเราไปดูกันไปรอลุ้นว่าเราจะเห็นพระอาทิตย์หรือเปล่า ไป เราไม่น่าจะเห็นพระอาทิตย์เพราะว่า เมฆเยอะมาก แต่ว่าสวยอยู่ดูสิ นี่อันนี้คือบริเวณจุดชมวิว กิ่วกระทิง นี่คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น สรุปว่าวันนี้ก็ไม่เห็นเลยพระอาทิตย์ขึ้น โอ้อุตส่าห์ขี่รถมาตั้งไกล ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลย เมฆบางหมดเลยทุกคน ก็เห็นเหมือนวิดีโอเมื่อกี้แหละ รอตั้งนานแล้วมันไม่มี สำหรับทริปกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ลานช่องเย็นวันนี้ก็ ประมาณนี้นะฮะ ทริปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็เก็บเต็นท์ลงข้างล่างแล้วฮะ ใครชอบทริปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำทริปต่อๆไปด้วย ส่วนทริปต่อไปจะพาไปเที่ยวไหนนั้น รอติดตามกันได้เลยฮะ ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ไปละ บ๊ายบาย